ที่ห้องประชุมโรงแรมทีวินเทจอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรี ไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารกอรมน.จังหวัดฉะเชิงเทราตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราจัดฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาเครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารของกอรมน.จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีความมุ่งหมายเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายความร่วมมือของผู้นำองค์กรในระดับผู้บริหารของภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน สื่อมวลชน ภาคแกนนำมวลชน และภาคประชาชน ภายในจังหวัดในการเตรียมความพร้อมและรับมือกับภัยคุกคามและภัยพิบัติในทุกรูปแบบ ควบคู่กับการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงที่มีอยู่ในทุกมิติ โดยใช้กลไกการแก้ไขปัญหาแบบการมีส่วนร่วมและบูรณาการทุกภาคส่วนในการมีส่วนร่วมในการดำเนินการบนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจในบทบาทและอำนาจหน้าที่ของกรมน.เพื่อบูรณาการการปฏิบัติงานความมั่นคงในทุกภาคส่วนเพื่อสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนและภาคประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง